อยากสิของวดนี้ดูดิท่านผู้ชมนะ เห็นอย่างนี้เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวผมจะรูปตรงนี้นะครับผมนะครับ จะรูปตรงนี้นะ เดี๋ยวท่านผู้ชมแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เหมือนผมยังไม่ได้รูปเหมือนจะเห็นแล้วนะ ผมตั้งใจสิรูป ต้นอีหลำให้เบิ่งอีหลี เอ้า ถ้าบอกว่าตรงนี้ให้3ตัว ตรงนี้ให้3ตัว มันก็รางวัลที่1นี่ท่านผู้ชม
คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทาง ไม่ได้ส่งเสริมหรือให้เล่นการพนันแต่อย่างใด ให้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิง ไม่ได้มีเจตนาใดๆทั้งสิ้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เข้าใจบ่ซุมหมู่เจ้านี่
ขอร้องเด้อเจ้าเซาซื้อต่อเก่าได้ บ่
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมนะ ทุกท่านเลยนะครับผมนะ วันนี้เนี่ยกับผมเนี่ยนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับ ที่พามาขอโชคขอลาภนะครับบ่ได้ไกลบ่ได้ไกลเลย ขออยู่เฮียนเจ้าของนี่แหละนะครับ ซึ่ง วันนี้ ผมจะพาทุกท่านไปขอที่ไหนรู้ไหม ผมก็เกิดมาเนี่ยกับเพิ่งที่เคย ขอทุกตะกี้เขาไปขออยู่ไหนรู้ไหมไปขอตามต้นตะเคียนหรือ ต้นที่ผมเคยไปขอนะต้นตะเคียนบ้างต้นโพบ้างต้นมะขามบ้างที่เป็นอยู่หน้าบ้านที่เคยให้เข้าอ่ะ อย่างง้นอย่างนี้อ่ะประมาณนี้ที่ผมเคยขอมานะตามศาลปู่ต่างๆแต่มือนี้ครับผม หัวผมจะพาทุกท่านไปขออย่าง ขอต้นอีลำ ขอต้นอีลำ ภาษาไทยอีลำไปวางไหนก่อนภาษาลาวเนี่ยคือต้นอีลำเด้ ถ้าเป็นภาษาไทยใช่ไหม ต้นอีล่ำเหรอ ต้นหมากตาแดงเหรอมันก็ไม่ใช่ผมเอิญว่าเป็นครับผม หูแต่ว่าต้นหมากอีลำ บ้านภาษาบ้านเขาเคยนำหมากอีลำนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปขอเบิ่งกันนะครับซึ่ง ต้นเนี้ยตั้ง ยังไงล่ะ ตั้งแต่พี่ชายผมอ่ะเสียไปนะครับพี่ชายเสียไปเพราะว่าพี่ชายนี้เขาผูกพันกับต้นอีลำมากๆเลย ต้นอีลำต้นนี้นะครับว่าเนี่ยท่านผู้ชม มันจะเป็นเหมือนครั้งแต่ก่อนนะไม่ใช่ครั้งแต่ก่อนหรอกก็คือครั้งตั้งนานนั่นแหละที่ผมเคยมาขอ อยู่หลังน้ำตกผมเนี่ยมันจะเป็นต้นมะขาม ต้นมะขาม ซึ่งงวดนั้นที่ผมไปขอนะ ท่านผู้ชมจำได้ไหมที่ใครได้เคยดูคลิปผม ช่วงนั้นนะช่วงตั้งนานแล้วหลายน่าจะเป็นปีมาแล้วแหละ ช่วงนั้นเนี่ยหน้าที่มันออก446อ่ะจำได้ไหม ที่มันออก446อ่ะต้นมะขามอ่ะให้ตรงๆเลยนะ446ต้นมะขามต้นนี้ให้ที่ผมรูปแป้งให้ดูอ่ะ446ถ้าบอกว่าให้แม่นช่วงนั้นเนาะ3ตัวตรงนะ หรือว่าผมจะรูป ต้นมะขามดี เดี๋ยวผมเอาต้นอีลำดีกว่าของใจก็ต้นอีลำนะครับ ของใจมากๆเลย นะครับเพราะว่า บ่เคยเด็กขอจะเคลียร์ล่องขอมันกันนะ เพราะว่ามันแบบห้องยางผ่านตาผ่านไปผ่านมาอยู่ในเฮี้ยน แบบ เหมือนมันเหมือนโดนจิตโดนใจยังไงไม่รู้อยู่ดีผมก็อยากสิมาลูบแป้ง ผมมีความคิดอย่างนั้นนะมันแบบอยู่ดีก็อยากสิมาลูบแป้งให้เบิ้ง อยากสิมาลูบแป้งให้เบิ้ง เหมือนแบบเหมือนเพื่อนสิให้โชคนี่จังไดบุมันก็เหมือนคล้ายๆมะม่วงผมอะที่อยู่ในบ้านเห็นไหมก็ให้โชคก็เหมือนต้นกล้วยที่ผมไปดูต้นกล้วยต้นกล้วยก็ให้โชค นะครับท่านผู้ชม เอาอย่างสี่ล่ะมา อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์เนี่ยกดติดตามให้แน่นะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมหนุ่มอาร์มคนเก่า นะครับ กดติดตามให้แน่นะครับผมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ผมจะพาทุกท่านไปขอโชคขอลาภตามสถานที่ต่างๆนะครับเดี๋ยวหลังจากคลิปนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปถ่ายเจ้าแม่ตะเคียนที่อีกวัดวัดหนึ่งนะมันเป็นเจ้าแม่ตะเคียนที่ผมเคยถ่ายมาแล้วแหละแต่ผมช่วงนี้ผมไม่ได้ไปหาเจ้าแม่ตะเคียนต้นนั้นนานแล้วเดี๋ยวจะไปด้วยนะครับผมนะครับถัดจากคลิปนี้ครับผมเดี๋ยวจะลงให้ดูนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยสิไปขอต้นอีลำแต่ก่อน บ่เคยขอต้นอีลำจ้าเถี่ย อย่าว่าข่อยเด้อให้ข่อยขอได้เถอะมันของใจอยากขอ บ่แน่ท่านผู้ชมอาจจะได้โชคก็ได้ อาจจะได้ลาภก็ได้เผลอๆนี่แต่คนตาได้ตาดีได้ตาร้ายเสียนี่รางวัลที่หนึ่งได้เจ้ารางวัลที่หนึ่งเด้ นะครับเอาโอเคครับผมตามนั้นแหละครับเดี๋ยวไปขอกันเลยกับต้นหมากอีล่ำครับผมโอเคครับ มาครับท่านผู้ชมนะ นี่แหละครับ ที่ผมบอกว่าต้นอีลำต้นนี้แหละท่านผู้ชม นี่แหละผมอยากสิรูปแป้งไหม นี่อยากสิรูปแป้งนี่เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อ เอา นี่แหละ คือเราอยากจะขอโชคขอลาภตรงนี้ท่านผู้ชม นึกจังใดบุผมอยากสิขอ จริงๆนะท่านผู้ชม นะครับอยากสิรูปแป้งเพราะว่าผมยางกายแบบทุกมื้อทุกมื้อแหม ห้องยางกายทุกมื้อแหมท่านผู้ชม เอาให้ซ่องเบิ่งเห็นอีหยังบ่ประเทศเอาให้เบิ่งเอา นะครับดูเอานะครับเห็นอะไรบ้างครับผม แต่ผมไม่เห็นหรอกนะครับเดี๋ยวจะรูปแป้งให้ดู นะครับ นี่ท่านผู้ชม เนี่ย เห็นอะไรไหม หรือไม่เห็นนะครับ แต่ว่าอยากรูปแป้งนะครับ บอกไว้เลยนะว่าอยากรูปแป้งตรงนี้ เผื่อต้นนี้ลำต้นนี้เพิ่นสิให้โชคไหมท่านผู้ชม นะครับ ขนาดแบบผมส่องต้นกล้วยหรือดูต้นมะม่วงที่ดูเลยเลขมันยังเข่าไหมท่านผู้ชมยังออกไหม เดี๋ยวถ้าเบิ่งต้นอีลำเพราะว่า ต้นในเฮียนนี่ ก็ขอมาหมดแล้วบักม่วงก็ได้แล้ว ต้นกล้วยก็ขอแล้วนะท่านผู้ชมแล้วก็ต้นมะขามที่ผมขอที่มันออก4463ตัวตรงอ่ะก็เคยขอมาแล้ว นี่ล่องมานี่งวดนี่มันก็นะนึกอยากสิขอเห็นไหมงวดนี้ไหม อยากสิของวดนี้ดูดิท่านผู้ชมนะ เห็นอย่างนี้เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวผมจะรูปตรงนี้นะครับผมนะครับจะรูปตรงนี้นะ รูปบริเวณนี้แหละนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับแต่ก็ให้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ดูเพื่อความบันเทิง โปรดใช้ เดี๋ยวท่านผู้ชมแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เหมือนผมยังไม่ได้รูปเหมือนจะเห็นแล้วนะ เดี๋ยวก็ต้องรูปอยู่ดี นี่ ท่านผู้ชม โอ้ วันนี้ขัด สีรถ นี่ครับ มือนี้ขัดสีรถมือกับเปื้อนเล็บกระดำครับท่านผู้ชม ไม่ต้องไปโฟกัสที่เล็บนี่มองนึง นี่ตัวนี้เหมือนคล้ายๆเป็นหกเล็กๆนะครับนี่ท่านผู้ชมบริเวณนี้ท่านผู้ชมเห็นไหม นี่ท่านผู้ชมไปนี่นี่นี่ นี่เหมือนเก้าเนี่ยตัวนี้เก้าชัด ตัวนี้เก้าสัตว์ เก้าชัด หกก็ชัดนะท่านผู้ชมเนี่ย เอาแต่ก็ดูไว้เป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับ ดูไว้เป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะครับโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมนะครับ อ้าวโอเคครับเดี๋ยวมาขอกันเลยนะครับผม ขอตั้งกล้องออกก่อนนะครับ ขอตั้งกล้องออกก่อน ที่ได้รูปเพราะว่าผมก็เคยรูปต้นมะขามมาแล้วก็เคยให้เข้า3ตัวตรงมาแล้ว นะครับ มือนี่ก็น่าที่ล่องรูปต้นที่ลำเหมือนกันนะ ผมเพราะอะไร วันนี้ผมไม่ได้ไปถ่ายคลิปข้างนอกนะครับผมตั้งใจสิรูป ต้นอีลำให้เบิ่งอีหลี ตั้งใจสิรูปต้นอีลำให้เบิ่งอีหลี นะครับ เอาเด้อส่องนะตรงแถวๆนี้นะมีคนเห็นหรือเปล่า นะครับ ตรงๆเด้อ3ตัวตรงๆเด้อ หลังจากขีดน้ำเข้าไปแล้วเห็นอะไรไหม มาครับท่านผู้ชมนะ วันนี้มาขอของงวดวันที่ 16 มิถุนายนนี้ 2564 เด้อท่านผู้ชมเด้อ ให้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเอากล้องข่อยก็เป็นสิ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเอากล้องข่อยอยู่ที่นี่ แป๊บนึงนะครับ จ้ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอเคนะ เอาสิรูปไปเบิ่ง ต้นมะขามก็เคยเข้ามาแล้ว3ตัวตรง เบิ่งดิว่าเพิ่นสิให้ตัวใด เอาโอเค รูปกันเห็นๆนะครับ แต่ว่าให้เบิ่งมือข่อยก่อน เบิ่งเด้อว่าสิขึ้นบ่มือเดี๋ยวนะเดี๋ยวละกล้อง ขึ้นบ่มือ เห็นไหม ทุกทีนี่มือมักขึ้นเด้ มาท่านผู้ชม เห็นปะ เอา ไม่มีแล้วมั้งผมว่าเอาไปเบิ่งเอา นะครับ อยากที่รูปต้นนี้ลำ ว่าเพิ่นจะให้แบบไหนยังไง มื้อนี้นึกอยากรูปเด้อท่านผู้ชมเอ้ย เป็นเอา ครับท่านผู้ชมดูนะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับดูเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เอาตรงๆเด้อท่านผู้ชม ผมว่างวดนี้เนี่ย ต้นอีลำต้องให้โชคแน่ๆเด้ผมมีความรู้สึกจังสัน มีความรู้สึกอย่างนั้นนะเดี๋ยวจะซูมให้ดูเลย นี่ มีความรู้สึกอย่างนั้น เหมือนจะให้โชค นะครับ อีท่านผู้ชมมันมีความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ ตรงๆเด้อต้นอีลำต้นนี้เด้อถ้าจะให้โชคอีหลี ให้ท่านผู้ชมเพิ่นมีโชคมีลาภกัน ให้ท่านผู้ชมที่เพิ่นเบิ่งนี่เดี๋ยวนี้นี่ให้เพิ่นได้ถูกรางวัลกันเด้อแต่ว่าเห็นแล้ว3ตัวบักใหญ่เลย ตัวนี้เหมือนคล้ายเป็น4 3 9 4เฮ้ยตัวนี้ก็เห็นท่านผู้ชม ขวามือผมท่านผู้ชมขวามือผมอยู่ขวามือไหม นี่ อุ้ยท่านผู้ชม3แบบย่างชัด2ชัดมากเลยท่านผู้ชม324 324หรือ329ท่านผู้ชมเห็นเหมือนผมไหม ท่านผู้ชมเห็นเหมือนผมไหม324เนี่ยตรงนี้เป็น4ถ้าไม่4ก็9 324หรือ329 เอาอีหลีนี่ อีหลีนี่ อีหลีนี่ ตรงนี้เห็นเป็นสามอะไรเนี่ย นี่ดูเหมือนคล้ายๆเป็นสาม สามตัวใหญ่นี่ นี่สามอย่างเงี้ย นี่ตัวใหญ่ ก็เป็น 9 แล้วก็เป็น 4 เนี่ย เนี่ย 4 ตรงนี้เป็นหน้าคน ตรงนี้เป็นหน้าคน ใครเห็นเหมือนผม โคตรขนลุกเลย โคตรขนลุกเลยท่านผู้ชม หน้าคนตรงเนี้ย หน้าคนเบ้อเร่อเก้อเลอเตอเลอเลยเนี่ย โอ้ย แต่ว่าบอกอย่างเนาะ เบ้อเร่อเตอเตอวะติ โอ้ย ขนลุกเด้ อามเอ้ย ขนลุกคัก ขนลุกแน่ ขนลุกอีหลี ท่านผู้ชม ขนลุก เว้าบ่ออก เว้าบ่ถืก นะครับ โอ้ย ท่านผู้ชมเอ้ย ขนลุกอีกแล้ว แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนเด้อนะครับผม แล้วแต่มุมมองเลย ว่าเรามองยังไงแบบไหนนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แป๊บนึงท่านผู้ชมเด้อ แป๊บนึงนะ ผมต้องเอากล้องลงมาอย่างนี้ก่อน เห็นบ่ท่านผู้ชม เห็นชัดไหม เนี่ยชัด 329 324 ชัดเจน ตรงนี้ชัดเจนเลย สามตัวตรงๆ ตรงนี้ก็เหมือนจะเห็นสามตัวเหมือนกัน แต่เห็นเป็นคล้ายๆเป็นหน้าคน ตรงนี้ใครเห็นเป็นเหมือนผมเป็นหน้าคน นี่ไง นะครับ ตรงนี้เหมือนคล้ายๆเป็นสี่ตัวใหญ่ ถ้าไม่สี่ตัวใหญ่ก็เป็นเก้าก็ไม่รู้อะ ประมาณเนี้ย แล้วแต่มุมมองของแต่ละท่านนะ เพราะว่ามันมองไม่เหมือนกันนะท่านผู้ชม เจ้าก็เบิ่งแบบนี้ ข้อยก็เบิ่งแบบนี้ มันก็เบิ่งบ่คือกันเด้ ถ้าบอกอีหลีนะ ยังไงก็เบิ่งบ่คือกัน ดวงใครดวงมันนะท่านผู้ชมนะครับ เห็นแล้วก็คือจบนะครับ ก็คือจบไม่ลูบต่อแล้วนะครับ เพิ่นให้แล้วนะครับ ผมขอเก็บอุปกรณ์เลย เพิ่นให้แล้วนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมมีความรู้สึกว่า บ่อยากไปถ่ายข้างนอกแหม บ่อยากไปถ่ายคลิปข้างนอก คือจั่งแบบ มันเหมือนจั่งใดบุ แล้วผมก็ย่าง มื้อนี้นี่ วันเนี้ยผมเดิน อยู่ดีๆก็ย่างซนแหม อยู่ดีๆผมก็เดินชนต้นอีหลำสองเทื่อพุ้นนะท่านผู้ชม ย่างซนต้องสองเทื่อเด้ ถ้าสิบอกว่าบ่เบิ่งทางบ่ ก็เบิ่งอยู่เด้ อยู่ดีก็ย่างซน แปลก ถึงได้มาขอโชคขอลาภในต้นอีหลำนี่ นะครับ เอาตามนั้นแหละครับท่านผู้ชมเห็นชัดๆเลยนะครับ ตรงนี้เหมือน3ตัวตรงนี้ก็เหมือน3ตัวถ้าบอกยังสนิทรางวัลที่1กับว่าได้นี่หน้านี่หลัง เอ้าถ้าบอกว่าตรงนี้ให้3ตัวตรงนี้ให้3ตัวมันก็รางวัลที่1ดิท่านผู้ชม เอาเรางานนี้ท่านผู้ชมเอ้ยนะครับ งานนี้นะครับผมรีบเลยครับผมนะครับ โอเคครับผมตามนั้นแหละครับผมนะครับผมขอ เอาของไปเก็บก่อนเด้อเบิ้งเอาเด้ออยู่นี่เด้อเบิ้งเอาเด้อเดี๋ยวมาเก็บกล่องเด้อ มา โอเคท่านผู้ชมไปโอเคครับตามนั้นครับผม โอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่แหละเบิ้งหันนี่เห็นบทย่างชัดเลยท่านผู้ชม324 325หรือ329นี่แหละประมาณเนี้ยแต่ว่าผมเห็นเป็น324เด้324กับหรือ329เนี่ยท่านผู้ชมคือเห็นแบบ โอ้ยขนลุกผมขนลุกแล้วนะครับผมนะครับดวงใครดวงมันครับผมนะครับแล้วแต่ทุกท่านจะดูแต่ละแบบเห็นแบบไหนยังไงกันนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับโอเคครับผมตามนั้นนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยหนุ่มอาร์มคนเดิมหนุ่มอาร์มคนเก่าโอเคว่าท่านผู้ชมเนาะ เอาตามนั้นแหละขนลุกเพราะว่ามีความรู้สึกว่า อยากสิไปลูบไหม มีความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆมื้อนี้ยางส้นต้นอีลำสองเทีย คิดเอาก็แล้วกัน นะครับ เอาตามนั้นท่านผู้ชมเห็นแล้วยังไงก็ที่แรกเห็นตรงนี้เป็น3ตัวเป็น3ตัวถ้ามองงั้นรางวัลที่1ตรงๆเลยนะท่านผู้ชมนะครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้หนุ่มอาร์มคนเดิมขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ โชคดีครับผมเฮงๆรวยๆทุกท่านเด้อนะครับขอให้ครอบครัวของทุกท่านมีความสุขความเจริญจนข่อยเว้าติดปากของไปของมาแล้วตื่นเต้นหลายโอเคครับผมสวัสดีครับ